เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น ได้มีพิธีเปิดงาน ISAN MICE EXPO สองพันยี่สิบสาม หรืองานขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีนางสาวธนิยาในพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เดินทางมาเป็นประธานในพิธี คุณอารีรัตน์มนตรีปีชาชัย ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้กล่าวว่า งานขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ ซึ่งเป็นอีกก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมไม้ในสามเมืองทั้งจังหวัดขอนแก่นนครราชสีมาและอุดรธานี พี่ใหญ่ด้านไม้ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ได้สร้างเวทีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมไม้ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษาและผู้ประกอบการในภูมิภาค ได้มีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลและเกิดการเจรจาซื้อขายเกี่ยวกับสินค้าและบริการไม้ที่มาจากทุกภูมิภาคของประเทศไทย ซึ่งเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวมูลค่าสูงผ่านการจัดประชุมขององค์กร และเดินทางเพื่อเป็นรางวัล การจัดประชุมวิชาการ การจัดงานแสดงสินค้าและจัดงานเมกะอีเวนต์ อันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับเมือง ส่งเสริมศักยภาพเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการในด้านอุตสาหกรรมไม้ สร้างงานกระจายรายได้ให้กับภาคธุรกิจในภูมิภาค สร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากได้ครอบคลุมครบทั้งระบบนิเวศเศรษฐกิจ ในวันนี้นอกจากพวกเราชาวอีสานจะได้รับข้อมูลดีๆในช่วงสัมมนาจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อน ซอฟต์พาวเวอร์ สร้างเศรษฐกิจแล้ว ยังมีพิธีลงนามความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ของ สิบสอง หน่วยงานภาคเอกชน สาม จังหวัด ทั้งขอนแก่น นครราชสีมาและอุดรธานี จับมือร่วมกันตั้งปณิธานในการขับเคลื่อนและสร้างงานไม้ใหม่ แห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นงานไม้สำคัญประจำปีจังหวัดละหนึ่งงาน หมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ ภายในระยะเวลา สาม ปี นับเป็นปรากฏการณ์ความร่วมมือใหม่ในอุตสาหกรรมไม้ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราที่สำคัญวันนี้ ผู้ประกอบการในสามเมืองไม้จำนวน แปดสิบ ราย จะมาสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันในช่วงแสดงศักยภาพตั้งโต๊ะเจรจาธุรกิจขายผลิตภัณฑ์ทั้งสินค้าและบริการไม้ งานนี้เป็นการสร้างเวทีแห่งโอกาสให้กับผู้ประกอบการของเราได้พบปะซื้อ เอ่อ มีศักยภาพจากทั่วทุก ภาคของประเทศไทยกว่า หกสิบ ราย เกิดการเจรจาธุรกิจมากกว่า ห้าร้อย คู่ธุรกิจ สิ่งนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ภาคการศึกษาและภาคประชาสังคมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ร่วมกันบูรณาการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไม้ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสามารถเติบโตอย่างยั่งยืน ขอเป็นตัวแทนให้คำยืนยันกับทุกท่านว่าเรายินดีให้การสนับสนุนการทำงานของภาคเอกชน ในทุกรูปแบบเพื่อให้เกิดแรงกระเพื่อมทางเศรษฐกิจในวงกว้าง กับภูมิภาคอีสานของพวกเราผลักดันให้สามเมืองไม้ ซิตี้ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นศูนย์กลางทางการค้าการลงทุนและการคมนาคมขนส่งที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเป็นประตูสู่อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ปักหมุดภาคอีสานให้เป็น Top of Mind สำหรับนักเดินทางกลุ่มไม้ที่พร้อมยกระดับให้เป็นเมืองไม้ซิตี้ระดับประเทศต่อไป
อารีรัตน์ บนตรีปรีชาชัยนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ที เซป นะคะ อยู่สำนักภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะคะ ในบทบาทของสำนักงานส่งเสริมหรือ ที เซป เนี่ย เรามีหน้าที่ส่งเสริมในเรื่องของการจัดประชุมงานแสดงสินค้านะคะ รวมถึงการเดินทางเพื่อเป็นรางวัลของนักธุรกิจที่เข้ามาในภูมิภาคในจังหวัดภาคอีสาน รวมถึงงานอีเวนต์และเทศกาลสำคัญนะคะต่างๆนะคะ โดยเราใช้เวทีในการจัดกิจกรรม ไมซ์ นะคะ ที่เรียนกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่นะคะในอีสานนะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะสามารถช่วยในพื้นที่ในเรื่องของการสร้างงานนะคะ ทำให้ภาคประชาชนมีรายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ในการที่จะนอนพักผ่อนในการพักค้างแรมของนักธุรกิจที่จะเดินเข้ามาจัดประชุมและแสดงสินค้า เรื่องของการส่งเสริมสินค้าของชุมชนเข้ามาสู่ในการจัดกิจกรรม ไมซ์ นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ภูมิภาคอีสานจะได้ประโยชน์นะคะ ในวันนี้นะคะดิฉันเชิญทางผู้ขายนะคะ ซึ่งเป็นผู้ขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม ไมซ์ นะคะ เข้ามาทั่วในพื้นที่อีสานกว่า แปดสิบ รายนะคะแล้วก็มีกลุ่มผู้ซื้อนะคะจากทั่วประเทศไทยค่ะเขาก็จะมาเจรจาทางธุรกิจนะคะเกิดการจับคู่ทางธุรกิจนะคะกว่า ห้าร้อย รายนะคะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับภาคอีสาน แล้วก็ขอนแก่นที่เราคาดการณ์ว่าจากนี้และอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าถึง สี่สิบห้า ล้านบาทนะคะทำให้เศรษฐกิจของภูมิภาคนี้เนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างยั่งยืนแล้วก็แข็งแกร่งนะคะภาคอีสานของเรานะคะมีงานจัดประชุมมากมายละค่ะจังหวัดขอนแก่นจังหวัดนครราชสีมานะรวมถึงจังหวัดอุดรเนี่ยถ้า แรงกิ้งเหมือนจัดลำดับเนี่ยอยู่ในลำดับติดในลำดับที่สามที่สี่เลยโดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดประชุมงานแสดงสินค้าการจัดงานอีเวนต์นะคะก็จะเป็นกลไกที่สามารถตอบโจทย์เศรษฐกิจของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนนะคะในการเสริมสร้างขีดความสามารถนะคะในการจัดแข่งขันหรือว่ายกระดับจุดหมายปลายทางในพื้นที่นี้ด้วยอัตลักษณ์เชิงพื้นที่นะคะแล้วก็สร้างประสบการณ์ใหม่ๆด้วยซอฟต์พาวเวอร์ให้อีสานมีเศรษฐกิจที่ยั่งยืนภาคประชาชนมั่งคั่งต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน